แม่ตอนนี้นะเดี๋ยวรอลูกกบตื่นนะไปวัดเลยดีกว่า เพราะว่าแล้วค่อยมานอนกลางวันทำคลิปไว้แล้วค่อยนอน อืม วาสนาคนเฮาบ่บ่เท่ากันนะลูกเด้อ บางคนก็ ไม่ได้เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ นะ บางคนก็เกิดมาเพื่อเพ้อเจ้อก็มี <laughs> ก็ส่วนใครที่เพ้อเจ้อก็ให้เขาเพ้อเจ้อไปวันๆเพราะเขาเกิดมาเพื่อเพ้อเจ้อ เกิดมาเพื่อหลอกลวงตัวเอง นะก็น่าสงสารเหมือนกันคนประเภทนี้ คือเขา ทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้ เพราะเขาไม่เคย พัฒนาแล้วเขาก็ไม่ได้ยอมรับ ในข้อผิดพลาด เออ ทีนี้ แม่จะมาพูดเรื่องวาสนา นะคะ ลูกอุ๋งอิงเนี่ย กว่าเขาจะมีวาสนาเขาต้องมีความตั้งใจก่อน เออตั้งใจที่จะทำงาน อ่า เป้าหมายแรก อีหลาตั้งใจเฮ็ดงาน หนักเอาเบาสู้นะนะ งานอีหยังเพิ่นก็เฮ็ดเบิดล่ะ อืม ทำไมแอมบัส แบรนด์ต่างๆเนี่ย สินค้าเขาจึงไว้วางใจลูกอิง เพราะลูกอิงอ่ะ ผ่านการหล่อหลอม อ่า ผ่านการหล่อหลอมที่ ที่หนักหน่วง คือ คำว่าหล่อหลอมคือการใช้ชีวิต ที่ลำบากในอดีตที่ผ่านมาของลูกอุ๋งอิงนะคะ ไม่ว่าจะไปเป็นนักร้องตลาดนัด อ่า ก็ถูกบูลลี่ดูถูกเหยียดหยามว่าเป็นได้แค่นักร้องตลาดนัด เป็นยังไงคะนักร้องตลาดนัด นี่คือ สวรรค์เขากำลังหล่อหลอมเพชรเม็ดนี้ อ่า คำดูถูกเหยียดหยามเนี่ย มันต้องดูด้วยว่า อะไรควรจะไปดูถูก คือแม่ไม่ได้บอกหมายความว่า อ่า ดูถูกคนแล้วจะดีมันไม่ใช่หรือสมควรดูถูกหรือไม่เนี่ย แม่ แม่ แม่อยากให้มามองจุดนี้ อีกจุดหนึ่ง อ่า ความตั้งใจของคนเรา มันมีหลายรูปแบบ บางคนตั้งใจจะโกหกตอแหลสร้างภาพ อ่า คนแบบเนี้ยดูถูกมันได้ เพราะมันไม่ได้ตั้งใจทำความดี แต่มันตั้งใจสร้างภาพตอแหล อ่า อุปโลกตัวเองเพ้อเจ้อแบบนี้ค่ะ คนแบบนี้ดูถูกมันได้เลย มันไม่มีประโยชน์ต่อสังคม อันแม่พูดจังสีเลย นะคะ แล้วก็แต่เหมือนลูกอุ๋งอิงเนี่ย เขา ตั้งใจ ตั้งใจหาเงิน ร้องเพลง สิบบาท ยี่สิบบาท แล้วแต่บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ อันนี้ต้องชื่นชมน้อง แล้วเห็นไหม พวกกะเลกะลาดมันก็ดูถูก ดูแคลน อืม ตอนที่น้องไปขึ้นเวที อ่า สองน่ะ เอามาทำไม เอาอุ๋งอิงมาทำไม อ่า อันนี้ก็คือดูถูกอย่างแรง แม่แบบว่า นึกถึงคำนี้เลยแม่นึกเกลียดขึ้นมา นึกเกลียดไอ้คอมเมนต์นรกนั่นน่ะ แม่เกลียดมัน เออ เขามีสิทธิ์ไปทุกที่ อุ๋งอิง วงสอง ถ้าไม่มีน้อง วงสองก็เกิดไม่ได้ค่ะ อ่า อันนี้แม่ก็พูดซ้ำๆซากๆ เพื่อตอกย้ำความจริง วงสองเกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีอุ๋งอิง งานวงหนึ่งมันล้น จึงมีวงสองขึ้นมารองรับ และบอสก็เชื่อมั่นพลังปาฏิหาริย์ของอีหล่า เพิ่นจึงเอาลูกเพิ่นไปเจิมเวที เอ่อ และเพิ่นก็ฮับเป็นลูกประกาศอยู่เสมอ อุ๋งอิงคือลูกผม บางคนบอกว่า อ้าว แล้วทำไมไม่จดทะเบียนรองรับอะไร ให้มันถูกกฎหมายอะไร มันว่าไปนะ มันว่าไปไอ้พวกนั้นนะ อืม คำว่าลูกบุญธรรมนะ ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมัยก่อน เขาก็ไม่ได้มีกฎหมายมารองรับอะไร เขาก็ดูแลกัน จนถึงพ่อแม่แก่เฒ่าไปก็มีค่ะ มันอยู่ที่สำนึก อยู่ที่สำนึก จิตใต้สำนึกที่ตัวบุคคลมากกว่า มันไม่ได้ไปชี้วัดว่า โอ้ ต้องมีกฎหมายรองรับจึงจะเป็นลูกบุญธรรมได้ ความสมบูรณ์มันไม่อยู่ที่กฎหมาย ความสมบูรณ์มันอยู่ที่หัวใจ หัวใจที่มีให้ ให้กัน คือเขาเอ่ยว่ารักแท้ อืม ต่อถ้าคุณตอแหลใส่กันสร้างภาพ กฎหมายก็ช่วยไม่ได้ค่ะ เพราะคุณไม่ได้รักกันจริงๆ คุณไม่ได้สนับสนุน คุณไม่ได้นับถือกัน อ่า เหมือนบางคนที่กำลังแสดงละครหรือเพ้อเจ้อไปวันๆน่ะ ไอ้พวกพ่อวอแพ่แว่น่ะ โอ้ย พ่อวอแพ่แว่ไม่เอาดีกว่า มันเป็นของแม่ <laughs> พวกนั้นมันมีค่าแค่เพ้อเจ้อนะ อ่า ทำไมแม่จึงมาพูดอีกคลิปนี้ เพราะว่าแม่อยากให้พวกคุณมองเห็น แต่พวกคุณก็เห็นแล้วแหละ ความสง่างาม อ่า ความสง่างามของวงสาวน้อย ฤดูกาลนี้คือแบบเวอร์วังอลังการมาก แล้วก็การยืนอยู่บนเวทีของอีหลาอุ๋งอิง แม่มองเห็นอะไรรู้ไหม เหมือนนางพญา อืม วันนี้การปรากฏตัวเปิดตัววงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งยืนโดดเด่นเหมือนนางดุจนางพญาเลยวันนี้ อืม แต่แม่นะเห็นแต่ชุด แก้แก้ข่าวก่อนนะ ชุดเป็นชุดสีเขียว มีขาวมีมีเขียว เขียวอ่อน เออเป็นชุดสีเขียวอ่อนฟุ้งฟิ้งเนาะ แล้วก็เป็นผ้าไหม ก็อาจจะมีสีน้ำเงินปนแหละ เพราะมันมันเป็นหลากหลายสีอยู่ในนั้น มีสีขาว สีเขียว สีฟ้า แม่มองว่าในนั้นนะ ในชุด แต่ฟุ้งฟิ้งเนี่ย เป็นสีเขียว รู้สึกแม่เฟิร์นตัดให้น้อง อ่า ชุดนี้แม่เฟิร์น อ๋อ มีหน้าล่ะ จึงใส่วันนี้ เพราะชุดนี้แม่เฟิร์นตัดให้ น่าจะเป็นวันเกิดน้องมั้ง มอบให้วันนั้นน่ะ อืม การปรากฏตัวและชุดอื่นแม่ไม่ได้ดู ไม่เห็นแต่ชุดนี้ ชุดอื่นน่าจะตามมาในหลายๆคลิปนะคะ การปรากฏตัวของอิระดุจนางพญามันสง่างาม เออเรา เรามองมองท่ายืน มองแววตา เออ มันสง่างาม อืม คือแววตามีความมุ่งมั่น และมีความตั้งใจ มีความภาคภูมิใจ และมีความห่วงหาอาทรอยู่ในแววตาของเขา ห่วงหาอาทรเขาเป็นห่วงแฟนคลับ เอฟ ซี ยืนท่ามกลางสายฝน อาจจะตกนิดนิดอ่านิดนิดฝนมันไม่ได้เยอะหรอกเมื่อคืนน่ะ หลังจากห้าทุ่มไปแล้วก็ แต่วันนี้หลังเก้าโมงเนี่ย แม่ว่าจะลงเยอะอีกอยู่ อืม หรืออาจจะไม่ลงก็ได้ อ่าแต่แม่ว่าลง <laughs> ฝนจะมาอีก อืม โอเค นะคะ แล้วก็ ความเป็นมืออาชีพ ความมั่นใจ ในการ ออกแสดง ของอุ๋งอิ๋งทุกครั้ง แม่ไม่เคยผิดหวังเลย มันสง่างาม และรู้สึกแบบ อึ้งในความ นิ่งของเขา อุ๋งอิ๋งไม่มีตื่นเต้นเลยค่ะ แม่หญิงนี่สี่หกสิบกูยังตื่นเต้นอยู่เลย อย่าว่าแต่ขึ้นเวที คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นี่แม่ก็สั่นแล้ว อืม แต่อุ๋งอิ๋งเขามีความนิ่ง แม่แม่อึ้ง อึ้งในความเป็นน้องอ่ะ เอาไม่รู้นางเอาพลังมาจากไหนทำให้ตัวเองดูสง่างาม เออไม่ตื่นเต้นแล้วก็สะกดทุกสายตาวันเมื่อคืนนี่ คือทุกคนที่รอคอยคือแฮปปี้หมด แม่มองว่าพวกเขาพอใจมาดึกแต่ก็ดีใจที่ได้เห็นน้อง นะคะ มันมันสง่างามจริงๆ ในการยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็สมกับคำว่า เพชรบ้านแพง ซึ่งพ่อสงกรานต์ ได้ สร้างไว้รออีหลาน้อย กลับเข้าสู่บ้าน หรือวงของเขา <laughs> แม่ว่าอย่างนั้นนะเออ เออ แล้วมันก็เห็น บางสิ่งบางอย่างก็นั่นละ เพอเจอเพเจอะไรอยู่แถวๆนั้นล่ะ นี่ก็คือ คนที่ แม่ว่ามองเห็นอะไรบางอย่าง ในในการเปิดตัวสาวน้อยวันนี้ อืม เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ มันก็เด่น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 เอ่อเอ่อเด่นเด่นเด่นหลายคน เอ่อวงสอง มีป๋อมแปมใช่ไหมลูกเมื่อคืน ป๋อมแปมมาด้วยไหมวะ ใช่ไหม สี่คน หรือเปล่า แต่แม่เห็นสี่คนแต่ว่ามีคนเอ่ยถึง คุณหมิว ลูกโซเฟีย คุณก้อย อีกหนึ่งคนคือป๋อมแปมถูกต้องไหมลูกถ้าใครฟังคลิปนี้คอมเมนต์ให้แม่หน่อย อืม เพราะแม่เห็นสี่คนไง อ่า นี่ก็คือเบอร์หนึ่งของวงสอง เหมือนองค์กรเขากำลังประกาศเป็นในๆว่าสี่คนนี้ คือเบอร์หนึ่ง ตัวชูวง อืมส่วนใครจะไป เดี่ยวอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เขาไอ้ตรงนั้นให้มันเพ้อเจ้อไปก่อนแล้วแต่แล้วแต่ แม่แม่ก็ยังคง ยังคงชื่นชม การ โชว์เมื่อคืนเนาะ โซเฟีย คุณก้อย คุณหมิว คุณหมิวก็ตัวเล็กลงนะแม่ว่านะแม่เพิ่นลดน้ำหนักก็ว่าเออหุ่นดีหุ่นดีจนจำเกือบไม่ได้เลยปังมากสวยสวยหมดเลยยืนอยู่สี่คนน่ะ แม่แม่ไม่แน่ใจว่าใช่อีกคนคุณปอมแปมหรือเปล่า อืม แต่ว่า แม่มาพูดคลิปนี้อ่ะแม่อยากจะบอกยืนยัน นะคะคำว่าเพชรแท้ ยืนยันคำว่านางพญา ยืนยันของคำว่าการพัฒนา เออ ฤดูกาลนี้อุ๋งอิ๋งดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ อ่า ฤดูกาลที่แล้วเขายังเด็กคำว่าเด็กคือเขาตัวเล็กนะและฤดูกาลนี้แม่ดูว่าน้องน้องสูงขึ้น เออน้องน้องน้องสูงขึ้นและดู ดูเป็นทุกครั้งแหละเวลาเพิ่นขึ้นเวที คือผู้ใหญ่นี่ไหม เออมันก็แปลกอ่ะ มันมหัศจรรย์อ่ะแม่จะสรุปให้นะคะ วาสนา ไม่มีใครเลียนแบบได้ เออ วาสนาวาสนาบารมี เออ ความดี ความกตัญญู เอออุ๋งอิ๋งมีพร้อม น้องคืออภิชาติบุตร อ่ะทุกคนนะแม่ เอฟ ซี ทุกคนภูมิใจที่ได้ เชียร์อีหลาบ่ผิดหวังจริงๆค่ะทุกคนขอบคุณหลายๆค่ะ